คือนะ สมหวังเป็นเพียงแค่ชื่อเท่านั้นแหละครับ สมหวังเพียงแค่ชื่อเท่านั้นแหละครับ การคาดหวังนะครับ มาควบคู่กับการ ผิดหวัง อาจจะสมหวังบ้างนะครับแต่เมื่อสมหวังบ่อยๆเราจะเฉยชากับความสมหวังนั้นแล้วเมื่อมีอะไรดีๆใหม่นะครับเราจะไม่ยินดียินร้ายอะไรกับมันเลยเราเฉยๆอะไรบางอย่างที่มันนานๆมาทีมันจะมีคุณค่า มรรคมีองค์แปดนะครับมรรคมีองค์แปดคนเรานะครับมีสิ่งที่อยากได้ และมีสิ่งที่ได้มาโดยพึงไม่อยากได้คู่กันนะครับดังนั้นนะครับการที่เราจะทำอะไรนะครับ จงมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับ เครียดว่ะ อะไร อ๋ออันนี้คืออันนี้คือโซนซ้ายใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดินไปหานะครับ โทษนะครับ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  ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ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 ผมครับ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 รู้ตัวฮะรู้ตัวครับครับ ครับครับครับจ้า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 ใจเย็นใจเย็น อะไรนะฮะ เรามีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับเราสามารถหาคลิปเมื่อกี้ได้จากทางคอมพิวเตอร์หรือเองทั่วไปนะฮะ อะไรนะฮะ ผู้คุณของมากไปแล้วนะฮะ ผู้คุณของมากไปแล้วนะฮะครับอะไรนะฮะ ครับ อะไรนะฮะ อ๋อผมใจดี ครับครับครับได้ ครับอะไรนะครับ ครับ อะไรนะฮะ ท่านี้มันจะเท่ตรงไหนอย่างนู้น ตรงนี้ไม่เห็นอีก
ที่เดินตรงนี้ช่วงใกล้ตามมัน
ธรรมชาตินะครับมันจะสร้างท้องฟ้ามาไม่เหมือนกันนะครับบางอย่างนะครับเห็นได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันจะผ่านไปนะครับ ท้องฟ้าในทุกวันไม่เหมือนกันนะครับ บ้านอยู่ไหนวะ เชื่อก่อน อะไรนะทำอะไรนะ โห โหอยากให้เห็นภาพข้างหลังอยู่ดีกองพึ่งแบบโอ้โห อะไร อะไรนะครับ รู้ตัวครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับเป็นไงกันบ้าง นี่พอคุยด้วยไม่คุย เป็นไงกันบ้างครับเป็นไงกันบ้างครับ ครับคิดถึงเหมือนกันครับ ครับมีข่าวครับพูดได้นิดหน่อยครับพูดได้นิดหน่อยครับครับ ครับ เอาคุยกับใครครับคุยกับใครครับ คุณรู้ได้ป่ะ คุณรู้ได้ไหม คุณรู้ได้ป่ะ กลับบ้านยังกลับบ้านยัง กลับบ้านดีๆนะ ไปแล้วครับ ใกล้แล้วครับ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  ครับ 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 อ๋ออยากได้เฉยๆขอบคุณมากครับ ครับครับ อะไรนะฮะ อะไรนะครับ ที่นี่เรื่องไหนนะ ประกันฮะ ปีหน้านะ อะไรนะครับ เราพูดเรื่องอะไรกัน อะไรนะครับ ขอหวย สองตัวไม่เอาขอสามตัวอีก หกตัวอีก แม่จ๋าถ้าผมรู้เนี่ยผมจะมาเป็นนักแสดงทำไมครับ ถ้าผมรู้เลขหวยหกเลขนี่ผมไม่มาเป็นนักแสดงแล้วนะเอาจริงๆ อะไรเป็นอะไร เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน อะไรนะ คุณแม่เข้าโรงเรียนประจำอยู่ฮะเดี๋ยวให้น้องไปฝึกก่อน ดื้อเหลือเกินช่วงนี้50,000เลยเหรอ 50,000เลยเหรอ อะไรนะ ดูหน้าไม่รับครับเลี้ยงอยู่ห้องแอร์อย่างเดียวครับ เลี้ยงอยู่ห้องแอร์อย่างเดียวครับ ผมห่วงความวาไรตี้ให้ลูกครับผมต้องให้ลูกโตก่อนและตัดสินใจเองครับว่าลูกอยากออกสื่อหรือไม่ ดูหน้าอยากมีแฟนมีได้ครับแต่ตอนโตกว่านี้หน่อย ครับ ข้างหลังสบายดีนะครับสบายดีนะครับ สบายดีนะครับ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 สบายดีนะครับสบายดีนะครับครับ ครับ อะไรนะครับ สอนได้ไหมครับ สอนหน่อยครับ Can you teach me? Can you teach me? I love you. มีชิเต ชิเต ชิเตครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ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  ครับ อันนี้คือนิยายอะไร แล้วใครฆ่าลิลลี่ อะไรนะ ฮะ ผมฆ่าลิลลี่ผมฆ่าลิลลี่ทำไมผมไม่รู้จักลิลลี่ ครับ มีอัลบั้มอะไรนะครับ อยากซื้อไหมล่ะครับ ทำก็ได้แหละมันทำได้อยู่แล้วแหละ ทำได้ ไม่รอปั๊มใหญ่ทีเดียวเลยได้ไง อ๋อเอาทุกปั๊ม โอเคสบายใจชีวิต แล้วก็บ่นไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
รู้ดี
คนเรามันเชื่ออะไรแต่จากในอินเทอร์เน็ตได้บ้างนะ พอบอกว่า นนนบัตรอย่าแพงนะบัตรอย่าแพงพอบอกว่าพอทำที่ 7,500 นิดเดียวโอเคจะได้ไม่ต้องซื้อแพงกันจะได้เห็นหน้าโคกทำไม 7,500 ลงมาน้อย ไหมก็คือเหตุผลที่มันน้อยเนี่ยเพราะมันจะได้โอเค บ่นว่า 7,500 แพงกันใช่ไหม เราก็เอาถูกกว่านั้นมา 7,500 นี่คือถ้าค่าอยากให้มีก็มีแต่มีในปริมาณที่น้อยมันน้อยแบบน้อยมากๆจะได้เป็นตัวเลือกมากกว่า 6,500 มันเยอะกว่าโซนมันเยอะกว่านึกออกไหม นึกออกไหมแต่พวกเธอก็ยังจะมาบ่นกันอีกทีอีกว่าทำไม 7,500 มาน้อยจัง แต่ทวิตสองก่อนนั้นคือไม่มีเงินแล้วฝากน้อยกว่านี้เลยนะ ทำไม ทำไม ทำไมกัน ไม่มีเงินกินข้าวแต่มีเงินซื้อบัตรคอน อะไรนะ ข้าวเคยกินแล้วคอนไม่เคยไป ตะการที่แปลกๆนิดนึงนะฮะเราต้องเย็นกันนิดนึงคอนไม่เคยไปด้วยใช่ไหมครับ ไม่กินก็ได้ พวกคุณเงินเยียวยาจริงๆนะ ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว ได้ก็เดี๋ยวพอรอบหน้าผมทำคอนเสิร์ตนะผม พูดเองนะ ไม่ใช่คนที่ผมไม่ได้ยิ้มนะ ใครยิ้มใครยิ้มนะ ใครยิ้มนะ อะไรนะ ไม่เป็นไรอยู่แล้วฉันไทยกับแฟนๆฉันได้อยู่แล้ว พอพี่ตาได้ยินนี่นนท์ครับเราพูดว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่ทำให้เลยไม่มีปัญหาเลย อะไรนะครับ
วอร์มนิ้ว
ครับ อืม คุณจิตากรรม What is it? อ๋อเหรอนะโอเคครับ ครับข้างหลังอะไรคือเมื่อยใช่ไหมครับที่เริ่มยืนกันแล้ว อ๋อน้ำให้เขายังอยู่ดีใช่ไหมครับ ฝากผมไม่ใช่ผมจะปรึกษาว่าอาการมันเป็นยังไงหรือมันรักษายังไงได้บ้างเพราะผมก็เริ่มไม่ดีแล้ว ครับ ครับครับ ครับ อะไรนะ ครับเดินไปทางนู้น บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว ที่เก่าครับที่เก่าครับที่เก่าที่เก่าครับที่เก่าครับ ครับ ครับ I can see a little bit. I can talk along long song. นี่ค่ะนี่เขาครับนี่ค่ะครับนี่เอาครับ อะไรนะ ภาษาไทยว่าอะไรครับ รักนะครับ ครับครับ มันต้อง balance state ยังไงวะการงานมัน ครับ อย่างก็ทั่วถึงนะครับอย่างทั่วถึงนะครับ ครับ เดี๋ยวมีใครอยู่ต่อพี่กิ๊ฟพี่สิงห์นะฮะ ได้ฝากทักทายด้วยนะฮะ ฝากทักทายด้วยครับไม่เจอพี่แกนานแล้วนะฮะ อะไรนะฮะ ไม่เจอครับเจอทำไมครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวทะเลาะกันนะ เดี๋ยวไปเจอบนเวทีทีเดียว อะไรนะฮะ รักแม่ แม่ผมไม่ได้มาครับวันนี้ครับ แม่ผมอยู่คนเดียวแม่ผมอยู่คนเดียว ครับ อะไรนะครับเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า ทุกคน สบายใจ สบายใจกว่า เป็นเพื่อนกันมันสบายใจกว่าเป็นแม่ลูก เป็นทำไมยังไม่แก่เลยจะเป็นกันทำไม เอาเมตาบอลิซึมร่างกายเลยฉันแก่กว่าพวกเธอดีๆแน่นอน ร่างกายฉันพังกว่าพวกเธอแน่นอน นี่เชื่อเถอะเชื่อเถอะ ครับ อะไรนะฮะ เกตอะไรแค่ เข้าวงอะไรเหรอครับ อ๋อ น้องๆที่เป็นวงจากรายการอัลฟาที่ดังที่สุดในตอนนี้นี่เองโอ้โห มีใครไปคอนเสิร์ต LYKN ไหมฮะ ฝากน้องๆด้วยนะฮะ อะไร บางอย่างนะมันยังไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องจี้กันนะมันไม่รู้จริงๆคือไม่รู้เนี่ยมันคือไม่รู้จริงๆถามพี่กวางได้ว่าฉันใช้ชีวิตวันต่อวันใช้ชีวิตวันต่อวันว่าเอ๊ะพรุ่งนี้มีงานอะไรอดีต ผ่านไปแล้วคืออดีตอนาคตคืออะไรไม่รู้ฉันอยู่กับปัจจุบัน การอยู่ปัจจุบันทุกวินาทีนะครับทำให้คนเราชีวิต happy มากๆเลยนะฮะไม่ต้องไปคำนึงว่าเอ๊ะบัตรคอนจะหมดก่อนหรือเปล่าไม่ต้องไปคำนึงว่าเอ๊ะการ์ด secret ใครได้ไปบ้าง ไม่มี อะไรนะ ยากมากนี่พี่คนนี้สองใบ อะไรนะ ฉันยังไม่ได้เลยค่ะเธอยังไม่ได้จะคิดว่าจะรับฉันสุ่มฉันไม่ได้เลยค่ะ อะไรนะครับ ท่าในการ ท่าในการ มองวัน โอ้ยฝนตกหนักเหมือนกันนะเนี่ยกลับยังไงกันเนี่ยโอ้โห เธอจะเจอ พูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ลูกน้องฉันเราต้องปล่อยกันนะแค่คนเดียวค่ะ หมายถึงว่ามันรถปกตินะแต่หมายถึงว่ามันนั่งแค่คนเดียวเฉยๆเพราะว่าของมันเยอะรู้ไหมออกไหม อะไรนะ นั่งไปนะ ใต้ครับหลังคา ประกาศ คือบริการรถสาธารณะมันก็ดีนะถึงมันจะไม่ได้ที่สุดแต่มันก็ยังดีอยู่มันก็ยังพอใช้ได้แหละ ใช้ไปก่อน ไม่มีชั้น โอ้ น้องไปเล่นฝนอะไรตรงนั้น มันข้างในมันเปียกนะอ๋อ ไม่อยากถามเลยเลย อะไรนะครับ ไม่เคยดูไม่รู้จักอ่ะไม่เคยดูดิสคัฟเวอรี่อ่ะ กฎหมายมาตรา374นะฮะนี่คือการข่มขู่นะฮะ นี่คือการข่มขู่นะฮะ สิงโตผมร้องสิงโตได้ อยู่ต่อได้ไหม เสียงสิเสียงสิไม่ใช่สิงโตเสียงสิ เสียงสิเติมเสียงกันสิ อะไรนะ ลูกฉันซูน่าค่ะ อะไรนะ ทุกคนเลยชื่อซูน่าหมด ถามเรื่องนี้ โอ้ ครับ
เธอก็เป็นเก่งอยู่นะจริง
อะไรนะฮะ บอทูเบียว2บอทูเบียวผมหลังจากจบทัวร์นี้ผมไม่ทำแล้วนะฮะ หมายถึงว่าผมไม่ใช่ชื่อบอทูเบียวแล้วนะฮะผมเคลียร์กันตรงนี้แล้วว่าแล้วก็ เอาคำว่าเบียวออกจากผมให้ด้วยนะฮะ เอาคำว่าเบียวออกจากผมให้ด้วยนะฮะมันเป็นแค่คอนเซ็ปต์คอนเสิร์ตแรกนะฮะคอนต่อไปมีชื่อใหม่รอแล้วนะฮะ แค่บอกว่ามีชื่อใหม่ยังไม่ได้คิดคอนเซ็ปต์ แค่บอกว่ามีชื่อเฉยๆ ขอให้มันแบบไปคิดได้อันตรายดีก่อนนะ ครับหอมปากหอมคอนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงทุกคนนะครับผม คิดถึงนะครับคิดถึงนะคิดถึงทุกคนมากๆนะครับก็ ร้องเพลงใช่ไหมฮะ เวียดนามสุดสัปดาห์นี้เจอกันครับ ครับสำหรับใครที่เดินทาง ด้วยรถสาธารณะนะครับ หรือว่ากลับด้วย MRT มอเตอร์ไซค์นะครับกลับบ้านดีๆนะครับระวังฝนด้วยนะครับผมครับเสี่ยวๆเช่นเดิมไม่ใช่หมอแต่เป็นห่วงนะครับ ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เจอกันนะครับผมขอบคุณนะครับผมนะครับ ถ่ายวิดีโอลงทีหนึ่งนะฮะ ครับ ถ่ายไป โอเคโอเค ทุกคนครับ1 2 3และเฮพร้อมกันนะฮะ เฮยังไม่มีเหตุผลเลยนะฮะ ครับครับ1 2 3ขอบคุณทุกคนมากครับกลับบ้านดีๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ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 กลับดีๆนะครับ